อย่าลืมนะครับ ชีวิตคือรายจ่ายตลอดไปครับ คลิปที่2นะครับเราจะมาพูดถึงรายจ่ายถาวรกับรายรับถาวรครับ โดยปกติแล้วคนเราก็จะรู้สึกว่า เราไม่จำเป็นต้องเก็บเงินไว้ใช่ไหมครับ เพราะว่าเรามีรายรับอยู่แล้ว แต่ว่าจริงๆชีวิตของคนเราเป็นแบบนี้ครับ ชีวิตของคนเราเหมือนถังน้ำหนึ่งใบครับ ในถังน้ำหนึ่งใบเนี่ยครับทุกๆคนครับเราก็จะมีรูรั่วต่างๆ เช่น ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าโทรศัพท์ ค่าเดินทาง ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ บางคนก็มีค่าผ่อนลูกด้วย รูรั่วต่างๆเหล่านี้ครับ เราเรียกว่ารายจ่ายถาวรจริงไหม แต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ค่อยได้คำนึงถึงครับว่าแล้วเรามีรายรับถาวรหรือเปล่า แน่นอนครับ เราหนึ่งคน เราก็มีแก้วน้ำที่จะตักน้ำใส่ ถังหนึ่งถังครับ ใหญ่บ้างเล็กบ้าง แก้วน้ำที่หนึ่งนี่ก็คือเรื่องของเวลาครับ เวลาในชีวิต เราจะตักน้ำใส่กี่ปีครับ บางคนก็ใส่ถึง 60 บวกบวก ส่วนอีกแก้วหนึ่งครับ ก็คือแก้วของแรงครับ แรงเนี่ยก็ขึ้นอยู่แต่ละคนครับ บางคนก็มีแก้วของแรงเนี่ยไม่ถึง 60 เราก็จำเป็นที่จะต้องสูญเสียแก้วน้ำอันนี้ไปแล้ว จริงไหมครับ ในเมื่อเรามีรายจ่ายถาวรแบบนี้ครับคำถามคือ สิ่งนี้ครับ แก้วแก้วนี้ครับ เขาเป็นรายรับถาวรจริงๆหรือเปล่า ตรงนี้น่าคิดนะครับ หลายๆคนไม่ได้คิดในขณะที่เรายังมีแรงทำงานอยู่นะครับ เรายังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วแก้วน้ำที่ตักน้ำใส่ถังของเรา ซึ่งถังของเราก็มีรูรั่วตลอดไป แต่ว่ารายรับของเราครับ มันอยู่กับเราหรือเปล่า บางคนแก้วนี้ครับไม่ใช่ของเราเองด้วย เป็นแก้วของเจ้าของบริษัท เป็นแก้วของคนอื่นครับที่ให้เรายืมตักน้ำ นอกเหนือจากการที่ไม่ใช่แก้วของตัวเองแล้วครับ คำถามอีกคำถามหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ เวลาที่เราตักน้ำใส่ถังที่มีรูรั่วแบบนี้ครับ เราตั้งใจตักให้มันเต็ม หรือว่าเราแค่ตั้งใจให้มันออกได้ทุกรูครับ จริงๆแล้วบางครั้งเราก็แค่ตั้งใจให้ทุกรูเนี่ยมันสามารถออกได้จริงไหม ถ้าออกไม่ได้เราก็จะเรียกว่าช็อตหรือถังแตก เพราะฉะนั้นครับ วันนี้ถ้ารายรับของเราครับโดนพิษเศรษฐกิจ โดนพิษอะไรต่างๆ โควิด หรือเชื้อโรคต่างๆครับ แล้วแก้วของเราไม่อยู่แล้ว รูรั่วเหล่านี้ที่เป็นรายจ่ายถาวรแบบนี้ครับ เราจะจัดการเขายังไงครับ วันนี้เองครับ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีก๊อกน้ำ หรือว่าเราจำเป็นที่ต้องสร้างรายรับถาวรครับ ทีนี้ ด้วยความที่เขาเป็นก๊อกน้ำครับ มันไม่เหมือนแก้ว แก้วเราตักแล้วก็ใส่ ตักแล้วก็ใส่ แต่ก๊อกน้ำจริงๆแล้วมันคือระบบจริงไหมครับ มันจำเป็นต้องมีการเดินสาย มันจำเป็นต้องมีการเดินระบบ เพราะฉะนั้น คนที่สร้างธุรกิจแบบที่มีรายรับถาวรทุกๆคนจะเข้าใจครับว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใด แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ระบบของเราเสร็จแล้ว แล้วมีน้ำเริ่มไหลเข้ามา วันนั้นเองครับเราจะรู้จักเลยว่าเราจะเริ่มสร้างรายรับถาวร ได้เช่นกัน แล้ววันไหนก็ตามครับที่ทางไหลของก๊อกน้ำเนี่ยครับมันไหลแรงขึ้นแรงขึ้นจนเอาชนะ การไหลออกของรูรั่วต่างๆเหล่านี้ได้ครับ เราเรียกว่าเรามีสภาพคล่องที่ดี และเมื่อไหร่ก็ตามครับที่น้ำของเราไหลมาจนเต็มแล้วมันล้นออกด้านบนของถังน้ำเราเนี่ยครับ อันนี้เราเรียกว่าความมั่งคั่ง เพราะฉะนั้นครับสิ่งนี้เองกำลังบอกเล่าเรื่องราวครับว่าถ้าเรามีรายจ่ายถาวร เราควรจะมีรายรับถาวรด้วยจริงๆใช่ไหม และธุรกิจของเราครับเป็นธุรกิจที่ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดครับไม่เหมือนงานประจำไม่เหมือนการรับจ็อบ เราจำเป็นต้องวางระบบสร้างระบบครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบเกิดขึ้นแล้วคุณจะมีรายรับถาวรและยั่งยืนได้ครับ